สวัสดีครับช่องวัยรุ่นดูใบนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูอ่า ต้นกระท่อมเสียบข้อตานะครับอันนี้ก็น้ำมานะครับเพื่อนๆทำให้กิ่งมันอ้านะผมผมก็เพิ่งเห็นวันนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ งานเข้าเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ว่าจะมาโรยปุ๋ยแล้วก็เสียบยอดนะครับยอดเอามาแล้วมัน ไม่มีเวลานะครับ ว่าจะเสียบ อ่าต้นขายให้ลูกค้านะครับแต่ผมไม่ได้เสียบสักทีนะเพื่อนๆก็เลยสภาพเหี่ยวอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ก็เสียดายครับลองเสียบๆดู นี่ผมก็ได้เคลียร์พื้นที่แล้วครับ ก็เคลียร์พื้นที่แล้วเพื่อนๆ เนี่ยกระท่อมทั้งนั้นนะครับ เนี่ยครับก็ตัดพุ่มนี้ออกไปแล้วนะครับ มันพุ่มใหญ่ ก็ตัดไปออกไปเรียบร้อยนะครับ น้ำมานะครับน้ำมาแล้วมันก็พัดนี่ครับ ไม่รู้จะแก้ปัญหาไงครับเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี่เองครับ
ไม่ได้
ได้ไหม
มันต้อง
เอาประคองไว้เฉยๆหนู เอาถือกล้องให้พี่
โอเค
อืมถ้าไม่ติดนี่เสียหมายนะเนี่ย ต้นอื่นก็ไม่มีปัญหานะเพื่อนๆต้นนี้น้ำมันพัดไงครับ น้ำพัดน้ำอะไรกิ่งมา ทำให้อ้านะครับ อืมฉีก
หืม
ฉีก
ใช่ได้ เดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย
ฉีกไม่มันก็อ้าเขา เนี่ยฉีก มันกินเชือกไปเลยนะ ว่าแล้วทำไม มันก็ได้อยู่ตรงเนี้ย ประคองไว้ไหนดูเอากล้องเข้ามาอีก เมื่อกี้ผมลองดันเข้านะเพื่อนๆฉีกเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยครับ ฉีกเลยนะครับเดี๋ยวเล็กน้อยนะครับ เอาเชือกมาอีกอันหนึ่ง เริ่มเข้าแล้วเอาเชือกมาอีกอันหนึ่ง
พี่ต่อ
ต่อ
หืม
ได้แล้ว
แผลหนักมากเลยนะครับ ว่าอยู่ทำไมไม่โต
พอทน
นะครับเพื่อนๆ
เนี่ยเป็นรูเลยนะเพื่อนๆ เสียเลย เดี๋ยว มันใหญ่กันนี้ผมจะ เอาไม้มาดามนะเพื่อนๆ ผมก็ตอนนั้นผมก็แกะ ผมก็แกะหลังน้ำท่วมนะครับสงสัย แผลไม่สนิทนะครับเพื่อนๆงั้นก็จบคลิปไปเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ